ใครที่กำลังหาบ้านราคาไม่เกิน สอง ล้าน ที่นี่เลยค่ะ โครงการ Palmspring สิบสอง เส้นถนนกาญจนวนิชบ้านพรุ กับแบบบ้านทาวน์โฮมศุภโชติใหม่ ทาวน์โฮมสองชั้นที่มีขนาดหน้ากว้าง ห้า เมตร มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางเมตร ซึ่งจะมีขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และที่จอดรถ สอง คันค่ะ มาดูภายในบ้านกันนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นห้องโถงค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะมีบริเวณซักล้างให้อีกด้วยค่ะ และห้องน้ำด้านล่างนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะก็จะมีห้องนอน สาม ห้องค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีระเบียงด้านหน้าให้อีกด้วยนะคะ ซึ่งทาวน์โฮมศุภโชติหลังนี้นะคะ มาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะวันโอน และของแถมอีกมากมายนะคะ โปรโมชั่นนี้จะหมดเขต สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางโครงการจะจัดงานอีเวนท์ที่สำนักงานขาย Palmspring สิบสอง ลูกค้าท่านใดที่จองบ้านในงานรับเช็คของขวัญสูงสุดไปเลย หนึ่งหมื่น บาท หากสนใจติดต่อเบอร์นี้ได้เลยค่ะ